สวัสดีค่ะ อยู่กับอีสานออนทัวร์เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตอัปเดตค่ะ ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กล่าสุดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ประจำ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ อัปเดตคะแนนกิจกรรมค่ะ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ มาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็อันดับที่สองเนี่ยเป็นคุณนุ่นนะนุ่นเนตรชนกนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หรือว่าดำดงนั่นเองค่ะ แล้วก็อันดับที่สามค่ะ คือคุณไรอันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็อันดับที่สี่ค่ะ ก็จะเป็นน้องซีแกรมค่ะ จากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็อันดับต่อไปนะคะ เป็นคุณลีโอค่ะรีคุณลีโออาทิตย์นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็อันดับต่อไปค่ะ เป็นคุณนุกธนดลค่ะ อันดับที่เจ็ดค่ะ เป็นคุณนันอนันต์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็อันดับที่แปดค่ะ เป็นคุณเพชรคทาวุฒิค่ะ แล้วก็อันดับที่เก้านะคะ เป็นน้องแอมชนทิชาค่ะ แล้วก็อันดับที่สิบค่ะ คุณสอนรามน้ำเพชรค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ อัปเดตล่าสุดเลยนะคะ เมื่อ สอง ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะคะ สิบ อันดับนะคะ คะแนนกิจกรรมขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โดยตอนนี้นะคะยังสามารถโหวตได้อยู่เพราะว่าโหวตได้ถึงวันที่ ยี่สิบ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครที่ยังไม่โหวตยังไม่โหลดแอปนะคะ รีบจับจองกันได้เลย เพราะว่าใครชอบใครเชียร์ใครนะคะ ก็สามารถเข้าไปโหวตได้อยากให้ใคร ได้รับคะแนนเยอะๆนะคะ อยากให้ใครได้รับรางวัลค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สามารถไปโหวตได้เลยนับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาแรงจริงๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่า ปีที่แล้วนะคะ ก็ติดลำดับเหมือนกันนะคะ ปีนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเร็วมากๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะได้เข้ารอบอะไรค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เชื่อว่าแม่ๆหลายคนเนี่ยรอเชียร์น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่ามาแรงมากๆค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ โดยที่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยคะแนนพุ่งไปถึง หกหมื่น แล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พุ่งไปเร็วมากๆนะคะสำหรับคะแนนน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เพราะว่าเปิดโหวตวันแรกวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถึงวันนี้นะคะวันที่ สิบสี่ แค่สองแค่ สองสาม วันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยคะแนนยอดพุ่งไปถึง หกหมื่น กว่าแล้วค่ะ เยอะมากๆนะคะ ส่วนอันดับที่สองนะคะคุณนุ่นเนตรชนกค่ะ ก็ขึ้นไปถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันดับที่สามค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คุณไรอันนะคะ คะแนนก็พุ่งสูงเหมือนกันถึง สองหมื่นเอ็ดพัน ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็น้องซีแกรมถือว่ามาแรงมากๆสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะ น้องซีแกรมเนี่ยถือว่า ถือว่าได้คะแนนโหวตเยอะสุดๆเลยนะคะสำหรับในค่ายเพลงบอสบิ๊กค่ะ เพราะว่าน้องซีแกรมเนี่ยเป็นอ่าเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ แม่ยกหลายๆคนก็คือฮักนะคะฮักน้องซีแกรมค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็โหวตให้น้องซีแกรมเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าด้วยความนิสัยของน้องนะคะน้องอ่าขยันนะคะคุณผู้ชมค่ะพยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็กตัญญูอยู่ตลอดนะคะ คะแนนของน้องนะคะพุ่งไปที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะคุณลีโออาทิตย์นะคะ คะแนนไปที่ แปดพัน ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็คุณนุกธนดลนะคะ คะแนนไปที่ หกพันสามร้อย นะคะ แล้วก็คุณนันอนันต์ค่ะ คะแนนไปที่ สี่พันเอ็ด ค่ะ คุณเพชรคทาวุฒินะคะ คะแนนไปที่ สามพันห้าร้อย ค่ะ แล้วก็น้องแอมอธิชาค่ะ อยู่ที่ สองพันหกร้อย นะคะ แล้วก็คุณสอนรามน้ำเพชรค่ะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ปีนี้นะคะ ใครจะได้รับรางวัลนะคะ เราไปติดตามได้เลยขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ โหวตได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ รักใครเชียร์ใครสามารถไปโหวตได้เลยนะคะ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ได้รางวัลขวัญใจสายหน้าฮ้านไป ปีนี้นะคะ น้องจะได้รับรางวัลอะไรเรามาลุ้นกันจะมีใครแซงน้องอุ๋งอิ๋งไหมคะคุณผู้ชมคะคะแนนนี้จะมีใครแซงน้องอุ๋งอิ๋งไหมแต่ถ้ารักน้องเชียร์น้องนะคะ ก็สามารถไปโหวตกันได้นะคะพี่น้องคะไปโหลดแอปแล้วก็ดาวน์โหลดกันได้เลยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะ รักใครเชียร์ใครเข้าไปโหวตกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะทางน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงค่ะ แสดงนะคะอยู่ที่บ้านโพลังกาตำบลยางอำเภอกันทนารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชมค่ะไปติดตามน้องอุ๋งอิ๋งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภานะคะพี่น้องค่ะใครอยู่ใกล้นะคะ แวะเวียนไปหาให้กำลังใจน้องได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ไปติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะทางแฟนเพจ เอฟ ซี ค่ะของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ยังออกมาโพสต์ภาพน่ารักน่ารักค่ะกับพ่อโจนะคะ บอกว่าคำพ่อสอนลูกเชื่อพ่อเดินตามพ่อแล้วลูกจะดังจะปัง พ่อโจเดินนำอุ๋งอิ๋งเดินตามแม่นุชอยู่ข้างหลังน่ารักมากๆค่ะสำหรับรูปภาพนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะพ่อแม่ลูกนะฮักอีหลีค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ไปติดตามให้กำลังใจกันได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็คือคะแนนขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะพุ่งขึ้นไปสูงมากๆค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เรียกได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มาแรงแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าปีนี้มาแรงแซงทางโค้งจริงๆนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งแล้วคะแนนสูงมากๆนะคะ เกือบจะไปแตะที่คะแนนแสนแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะรักใครเชียร์ใครนะคะ อยากให้ใครได้เป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ สามารถไปโหวตกันได้แล้วนับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชมค่ะไปเชียร์ของท่านได้เลยนะคะ อยากได้ใครนะคะเป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ สามารถไปโหวตได้นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ พี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะไปให้กำลังใจนะคะกันเยอะๆด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ทางอ่าเพจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรใหม่ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเพิ่งอัปเดตไปนะคะเมื่อรางวัลขวัญใจสิบอันดับแรกเนี่ยมีใครบ้างเมื่อสักครู่นะคะที่ได้อ่านมาค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยินดีนะคะกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยละกันค่ะแล้วก็กับคุณนุ่นเนตรชนกเนี่ยถือว่ามาเป็นอันดับสองนะคะก็ยินดีด้วยเช่นกันนะคะตอนนี้ถือว่ากระแสยังดีอยู่นะคะสำหรับคุณนุ่นเนตรชนกค่ะถึงแม้จะลงจากคณะลิเกแล้วก็ตามนะคะแต่กระแสของเธอนะคะไม่เคยแผ่วจริงๆค่ะสำหรับคุณนุ่นนะคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันค่ะแล้วก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะรักใครเชียร์ใครก็ไปให้กำลังใจกันได้ค่ะแล้วก็ทางคุณนุ่นเองนะคะยังบอกอีกนะคะว่าเดือนหน้ามีการขึ้นเวทีลิเกแน่นอนแต่ยังไม่ได้บอกนะคะว่าไปขึ้นวิ ไปขึ้นคณะไหนวันไหนนะคะแต่ว่าทางคุณนุ่นนะคะได้ออกเกริ่นๆออกมานะคะว่าเดือนหน้านะคะมีการขึ้นคณะลิเกแน่นอนนะคะแต่ว่าวันไหนจะแจ้งอีกทีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับคุณนุ่นนะคะก็สามารถไปติดตามได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะก็สามารถไปให้กำลังใจค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไปมอบพวงมาลัยน้ำใจให้กับน้องได้ปิดวงครั้งนี้น้องน่าจะได้เยอะอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะน่าจะได้เป็นล้านเลยค่ะเพราะว่าล่าสุดนี้ทางคุณพ่อการชัยนะคะก็ได้โพสต์ยอดเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะยอดพวงมาลัยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะได้เยอะมากๆน่าจะใกล้เกือบแตะล้านแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะทางบอสโจค่ะยังรับสมัครแอดมินผู้ชายนะคะภาคสนามสองคนพูดไลฟ์สดทำคลิปทำปกได้ไปกับวงได้ทุกงานสนใจทักไปหาบอสโจได้เลยนะคะรอบนี้ไม่ใจร้อนคัดกรองคัดกรองดีๆนี่นะคะเป็นโพสต์จากบอสโจนะคะใครที่อยากไปทำงานกับบอสโจนะคะมีความสามารถนะคะก็สามารถทักไปหาบอสโจได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสามวันที่แล้วนะคะคุณผู้ชมทางคุณพ่อการชัยค่ะก็ได้ออกมาโพสต์นะคะบอกว่าสุดยอดครับมาลัยปิดวงอุ๋งอิงแปดแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบนะคะที่ฮักอีหลาฮักกันตลอดไปจ้าสามวันที่แล้วนะคะได้ไปแปดแสนค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะน่าจะพุ่งไปล้านแล้วนะคะก็รอติดตามกันไปค่ะว่าปิดวงแล้วนะคะน้องอุ๋งอิงจะสิ้นสุดพวงมาลัยเนี่ยได้ไปที่เท่าไหร่กันค่ะก็ร่วมส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะให้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะแล้วก็ไปร่วมโหวตกันได้นะคะสำหรับขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสองพันยี่สิบสี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนวันนี้นะคะทางอีสานออนทัวร์ค่ะก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะมีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะทางช่องทางอีสานออนทัวร์ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ